สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋า มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ลาบหมู ว่าซะ ลาบหมูแซ่บๆ เจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือแซ่บยิ่งกว่าเก่า ว่าซะ <laughs> ผักก็มีผักชีล้อมพี่น้องจ๋า ผักชีล้อม แล้วก็ผักกาดจ่อง มะเขือ หอมแขกเนาะค่ะ แล้วก็กะหล่ำ มากินนำกัน แต่ก่อนสิกินยายนางก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้ยายนางแหน่เด้อ จะได้ขอบคุณเอฟซีทุกคนจ้า มาจ้าพี่น้องมากินนำกัน ลาบแซ่บๆ ของมักยายนางเนาะจ้ะเนาะ ใส่หนังหมูหลายๆ เบิ่งติล่ะพี่น้องจ๋า หนังหมูก็เยอะแยะเลยเนาะ คำแรกแหกหมานพี่น้องจ๋า ผักกาดจ่อง นี่ก็ผักชีล้อมกรอบๆ พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเอาช้อนซด เพราะว่ามันหยิบยาก มันลื่นพี่น้องจ๋า หอมแขกจ้ะพี่น้อง หอมห่วยๆ หนังหมูก็บักหลายพี่น้องจ๋า ผักกะหล่ำ หนังหมู มาเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว ในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ มากินลาบหมูกับยายนางเด้อจ้ะ เป็นจั่งใดแน่น้อจ้ะพี่น้องที่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ คือสิเมื่อยสิหิวคักหลาย แต่ว่าเฮ็ดอยู่ไสก็เมื่อยคือกันน่ะเนาะพี่น้องจ๋า แต่ว่ากำลังใจเฮาอยู่ไกลเนาะ กำลังใจก็อาจสิส่งบ่ถึงเนาะพี่น้องจ๋า ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องสู่คนเด้อจ้ะเด้อ เก็บกำเอาเด้อจ้ะเงินทอง คนข้างหลังยังคอยว่าซา พ่อแม่พี่น้องลูกเมียเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตยังไม่สิ้น เราก็ต้องดิ้นกันต่อไป เห็นอยู่ในคลิป เพิ่นพากันเฮ็ดงานเนาะ ก็โอ้ย เป็นตาเหลือโตนเลย เหลือโตนเมื่อยงานยังบ่พอพี่น้องเอ้ย สภาพดินฟ้าอากาศเนาะ สู้อย่างเดียวเด้อพี่น้องจ๋า บ่ว่าให้ตั้งแต่ผู้อยู่ต่างประเทศสู้ ผู้อยู่เมืองไทยก็ต้องสู้คือกันเนาะพี่น้องจ๋า ผู้เฮ็ดงานเมืองไทย หรือว่าผู้ที่รอผู้ที่ไปเฮ็ดงานต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ ขอโทษขออภัยกินบ่สุภาพ ญาติพี่น้องที่อยู่เมืองไทยครับ ให้กำลังใจแหน่เด้อจ้ะพี่น้องผู้ที่เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ อย่าสุหวังกอบโกยแต่เงินทองหลาย เขาไปเฮ็ดงานน่ะก็เมื่อย เบิ่งแล้วเหลือโตนหลายเนาะ เฮ็ดบ่ได้อยู่ได้เซา แถมสภาพดินฟ้าอากาศก็เลวร้าย ร้อนก็ปานนั้น หนาวก็ปานนั้น แต่ว่าก็ดีใจพี่น้องจ๋า ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน พี่น้องคนไทยก็ฮักกันเนาะค่ะ ซ่อยเหลือกัน คนบ่ว่าประเทศใดเชื้อชาติใดเนาะพี่น้องจ๋า มันก็มีทุกรูปแบบคือคนไทยเฮานี่แหละ บางหม่องบางที่บางประเทศ ก็ไปเจอคนไทยนำกัน เอารัดเอาเปรียบกันเองเนาะพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า คลิปนี้มีปัญหา อยู่ๆ มันก็ตัดไปเนาะค่ะเนาะ ยายนางก็กินเพลินไป ก็เลยบ่เห็นว่าโทรศัพท์บ่ทำงานล่ะพี่น้องจ๋า ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆ ให้ยายนางแหน่เด้อค่ะเด้อ ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนสู้ๆ มีความสุขความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัยสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ